สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้มาอยู่กับช่อง So Good Boom 2 จริงๆ อ่านว่า So Good Boom 2 วันนี้เราจะมาเล่นอะไรดี คิดคอนเทนต์ คอนเทนต์ คอนเทนต์ เราจะลอง อุ้ย ตู้ ไม่มีอะไรเลย โอเคทุกคน เราจะลองไปหาตรงนี้ดูอะนะ โอ้ย ไม่มีของฟรีเลย เราจะลองพิมพ์อะไรดี ยังดีกว่า นี่คืออะไร โอ้ มันใช้เงินนี่นา อะไรกัน แกช่างโหดร้าย อุ้ย มีปืน ปืน 20 บาท โอ้ โอ้ย ไม่มีเงิน อุ้ย โอ้ย มีตัวละคร โอ้ย ดูโฆษณา
You want a cool life while
เราจะไม่อะไรทั้งนั้นนะทุกคน เราจะปิดเสียงไว้ เราจะได้ไม่ต้องอันนั้น ซึ่งเขาไม่ได้จ่ายหรอก โอเค กว่าจะรอโฆษณาเสร็จ โอเค เราไม่ได้รู้นะว่าตัวนี้คือตัวอะไร ที่เรารู้ เราอาจจะต้องมีปงมีปืน ไม่มีอะไรซื้อได้เลย อุ้ย แพง ไม่มีเงิน อุ้ย อันนี้อาจจะได้
เพื่อนๆ เคยเป็นไหมครับ มีเกมให้เล่นเยอะ
โอ้ย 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 โอ้โห มาซะตกใจเลย เมื่อไหร่โฆษณาจะเสร็จละเนี่ย รอนาน จึงก็เด้อ เอมาตะบอ อายา ว้าว ว้าว ดา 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 Close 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 close. โอเค ในที่สุดเราก็ดาวน์โหลดมันมาได้แล้ว ดาวก็โหลดนี่โอ้โหยโฆษณาโฆษณาบ้า ซึงรืออีมาตะโบอาอาซืเตเย อีนาตะดาอาซืเตเยดา ปวกีบายว่าบาบาบีบาบา โอเค เมื่อไหร่จะดาวน์โหลดได้ล่ะ เราไม่ต้องเอาดีกว่า ในเมื่อมันโหลดไม่ได้ โอ้ย ชื่อปึ๊บอาจจะแบบ เราจะเอาอะไรดี นี่ไง มันคือตัวอะไรช่วยบอกทีนะทุกคน แล้วมันเป็นตัวผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย บ้า เวอร์บ้า เราจะไม่มีอะไรทั้งนั้น อ่ะนะ นี่คือแตงโมนะ YouTube โอเค เราจะถือดาบมาอย่างนี้ แล้วเราก็จะ โยน โอเค แตงโม น้ำแตงโมไหลมาแล้ว น้ำแตงโม อึดจือปั๊บ เราจะหยุด เราเอาน้ำแตงโม ว่าได้ นี่น้ำบลูเบอร์รี่ กันโน เฮเฮเฮ กันโน เฮ ตุ้มยุบเหยียบ โอเค เราจะมาต่อหอคอย คอย เราจะไม่มีวันฟรีดนะทุกคน ไม่เด็ดขาด เราจะต้องไม่ฟรีด โอ้ย คุณลุงคนนี้ เอ้ย ทำไมมันลง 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 โอ้โห โอ้ไม่ โอ้โห อีมาตาโบอาซื้อเดเยอะอีมาตาโบอาซื้อเดเยอะ ทุกคนผมคิดอะไรดีๆออกแล้ว เราจะเอาหุ่นยนต์ตัวนี้มา ฮะ ดึงออกมาแล้วดึงออกมา ดึง เอาตายเฉย ดึง ดึงสิดึงเออ ดึงออกมาเยอะๆ โอเค ฮัชวิง อัดจิบแบบ อัดจิบ อีมาตะโบอาอาซูเตยูยา อีมาตะโบ โอ้ยยาถือได้แล้ว แล้วก็ กราชกิกาช ไป ยังยังยังตาย เยอะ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  โอ้ my god รัตตุย เป็นภาพที่ อุ้ยเดี๋ยว มิสซี่ค่ะว้าวโคตรแรง ฮักเกวะเก เราควรไปก่อนที่ YouTube จะ ด่วนเลย ลบให้หมด โอเค สิ่งนี้หรืออีโอย โอเค เราได้ระเบิด เราต้องการระเบิด เฮ้ย ตุ่มฮัชวิ่งฮัชวิ่งฮะหลบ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 อ่ะหลบหลบหลบเออหลบหลบเออเออแอะ คนแรกก็ไม่ผ่านแล้ว ฮัชวิ่งฮัชวิ่งทุกคน เราจะตั้งน้องเขาไว้ตรงนี้นะ ว้าวขอโทษ เราต้องลบน้องไปก่อน กระบิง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 อ้าว สองตัวแหละ กระดึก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  เว้ยยิงไม่เข้าเว้ยเออ เอา กระดึกกระ กระดึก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  ถ้าเรามีน้องเยอะๆนะ ถ้ามีคนเยอะๆแบบเยอะเยอะๆเลยอะ ซึงรือ อีมาตะโบอาอาซึเตเย อีมาตะโบเอ ซึเตยูเด อากุติดาดิดาดาวิโต ชวิง โอเค เราก็จะทำแบบนี้ แล้วก็เอา โอ้ โอตดตดตดติดติดติด เราก็จะเอาน้องมา ตุ้มหนึ่งตุ้มสองตุ้มสาม โอ้ยแกกล้าทำน้องเออเฮ้ยแล้วแกกล้าทำเปื้อนตัดเอ้ย แกกล้าทำเปื้อนจะหรือ เออจูบู ยายเออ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  ตายซะ นี่เลยโอ้ย ตายตายตายพังพังไอ้เออเอ้ยโดนยิง อะ ความหวังหมู่บ้านเลย ตายหมดเลย นั่งหยุดยิงก่อนโอเค แป๊บนึงนะ ถ้าเกิดเรา ปลิดน้องก็เลย โอเค ตีวิ่งอัตตาวิ่งตาวิ่งตีดีดีดี ตีวิ่งตาวิ่ง ตีวิ่งตาวิ่งตีวิ่งตาวิ่ง แต่อามาปั๊มปครีมมิดา อามาปั๊มครีมมิดา ครีม
เว็บ L 22 L
ตายเอ้ยเย้เฮ้เฮ้ โอเคทุกคนละสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำก็คือ ปิ้ว ไม่ได้ ตุ้ง แล้วน้องเขาก็จะไม่สามารถยิงได้ เห็นไหม บอกแล้วน้องเขายิงไม่ได้ โอ้ ตุ้มเลยอะ โอ้ my god โอเค ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วก็บายบาย ลาก่อนครับทุกคน